การพลิกนาร้างสร้างนารักเนี่ยจริงๆแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สาม
ครับ
ครับเป็นปีที่สามแล้ว ซึ่งไอโครงการนี้จริงๆแล้วนาที่คุณโยมเห็นทั้งหมดเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นนาร้างมาประมาณยี่สิบสองปี ซึ่งพี่น้องชาวบ้านแถวนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสามร้อยไร่ นับตั้งแต่ถนนโน้นนะ เสร็จแล้วอาตมาภาพเองก็เข้ามาดูเข้ามาเสร็จเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่น่าน่าจะกลับมาทำเกษตรใหม่ก็เลยมาประชุมกับชุมชนแถวนี้โดยมีผู้ใหญ่บ้านนายกอบตผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยก็มาร่วมกัน แล้วก็ได้ ขออ่าขออุปถัมภ์จากหน่วยงานรัฐ ที่แรกก็ขอก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลยก็เลยมาร่วมกันเอง ร่วมกันระหว่างชาวบ้านก็ดี อ่าพี่น้องญาติโยมเพราะแถวนี้จริงๆแล้วเรามีพี่น้องอิสลาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พี่น้องไทยพุทธเราอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในตำบลนาโมสีอำเภอนาทวีอย่างเนี้ย ก็เห็นว่าตรงนี้จริงๆข้าวเนี่ยเป็นตัว เป็นตัวตั้งไว้อย่างหนึ่ง ก็เห็นว่าณปัจจุบันเนี้ย ทุ่งร้างแถวๆอำเภอนาทวีเนี่ยมันเยอะ เราน่าจะมาทำฟื้นขึ้นมา แล้วก็ณวันนี้ชาวบ้านเองเนี่ยก็ร่วมกันทำ ก็พื้นที่เต็มประมาณสักสามร้อยไร่ แล้วส่วนประการสำคัญจริงๆที่ทำโครงการนี้มาเนี่ย เห็นว่าใน นาทวีเทพาสะบ้าย้อยแม้แต่สามจังหวัดเนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องของ อ่าในเรื่องของที่เขาเรียกพาหุวัฒนธรรมนี่คือหลังจากเกิดเหตุขึ้นมามากเนี่ย ทำให้ชาวบ้านระหว่างไทยพุทธกับพี่น้องอิสลามเนี่ยรู้สึกว่า มันเหินห่างกันเพราะเกิดจากภาวะของเหตุการณ์ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย ก็คิดว่าเราน่าจะยกระดับเอานาเนี่ยเป็นที่ตั้ง แล้วก็เอาพี่น้องแถวแถวตำบลตรงเนี้ย ที่กันอยู่กันสองวัฒนธรรมตรงเนี้ยมาร่วมกันทำเพราะเมื่อก่อนมันเคยเป็นวิถีชีวิตอย่างเนี้ย พอหลังจากทำมาประมาณสักสองสามปีรวมที่เริ่มมาอีกก็ประมาณรวมแล้วสี่ห้าปีเนี่ย อำเภอนาทวีของเรานะวันนี้ เราก็อยู่กันแบบสงบสุขมีความสบายการสูญเสียชีวิตเนี่ยจะไม่มี ดังนั้นเนี่ยผลที่ตอบรับ จากการทำนาตรงนี้ตั้งแต่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นโต๊ะอิหม่ามโต๊ะครูผู้นำ ศาสนาเนี่ยเรามาร่วมกันทุกองค์กรณวันนี้ที่ทุ่งตรงนี้ เรามาได้รับความร่วมมือจากอำเภอ ก็คือท่านปลัดอาวุโส อ่าช่วงนี้ท่านก็มารับราชการอยู่ที่นี้ท่านก็มาต่อยอดกันอีกก็กลายเป็นว่าณตรงนี้มันกลายเป็น ศูนย์รวมของพหุวัฒนธรรม
อ่าตอนนี้หนักเข้ามาถูกช่องเลย
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เราได้ที่เรียนตรงแล้วก็ ขอเชิญรับชมรับฟัง จบยังครับจบแล้วใช่ไหมครับ เอนะกับน้องๆอีกครั้งนะครับที่เป็นชุดการแสดง
ท่านปลัดจังหวัดนะคะได้มา ดำนาเมื่อตอนตุลาคมนะคะตอนนี้ก็ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวนะคะก็เข้าสู่พิธีการนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมเกี่ยวข้าว พลิกนาร้างเป็นนารักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์สันติสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของอำเภอนาทวีขาประธานในพิธี ตามโครงการเสริมสร้างสานสัมพันธ์สันติสุข
เพราะว่า ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม ตอนที่ พระอาจารย์ภัตร ท่านได้กรุณาชักชวนมาร่วมดำนา ในพื้นที่แห่งนี้ นะครับจำได้ว่าผมน่าจะดำตรงบริเวณ เลยมาสักประมาณสักสิบเมตรเพราะว่าเดินไม่ไหวแล้ว โคลนมันดูด <laughs> นะครับได้มาเห็นผลผลิตแล้วก็มีความชื่นใจ ว่าที่พวกเราได้ร่วมกันในการดำนานะครับในการพลิกฟื้นผืนดินที่เป็นนาร้าง นะครับกลับมาให้มีความอุดมสมบูรณ์ ให้มีเป็นนารักษ์ตามโครงการเสริมสร้างสานสัมพันธ์สันติสุขของอำเภอนาทวีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และขอให้การจัดทำกิจกรรมในวันนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่พวกเรา ผู้เกี่ยวข้องทุกคนได้ตั้งความหวังไว้ทุกประการขอขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน
ที่ไหนก็ไม่สบายมันโน บานชา อยากกินอะไรก็ได้กินทั้งนั้น อิ่มอกอิ่มใจ
อยู่นาประชานุเคราะห์เขาป่านาเลนะคะ เราได้ชม
ครูจับได้ว่าแอบสูบบุหรี่เรียนอ่ะเรากลัวโดนไล่ออก
โอ้โอไม่ต้องกลัวหรอกโรงเรียนเรามีชมรม To Be Number One ที่คอยช่วยเหลือเจ้าอยู่ เดี๋ยวเราจะพาเจ้าทำความรู้จักชมรมนี้ช่วยเจ้าได้แน่ข้ารับรอง
ชมรม To Be Number One ของพวกเราเป็นชมรมที่ก่อตั้งขึ้นสืบเนื่องมาจากพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่พระองค์ทรงเล็งเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดว่าเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนแรกเริ่มเดิมทีเรามีสมาชิกเพียง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คน จากนั้นชมรมของเราได้ดำเนินการภายใต้หลัก สามกและสามยอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด จนทำให้ปัจจุบันเรามีสมาชิกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนเลย
โอ้ว่าแต่มีใครเป็นคณะกรรมการในการดำเนินงานชมรม To Be Number One บ้างล่ะครับ
ก็อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะกรรมการของเราแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง กรรมการที่ปรึกษาประกอบไปด้วยผู้ว่าราชการจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดการประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูอาจารย์
To Be Number One ของโรงเรียนนาทวีวิทยาคมนะคะ ค่ะ เป็นการเกี่ยวข้าวด้วยเกตนะคะ ซึ่งก็
รวมกันเก็บข้าวนะครับ เก็บกับ อ่าเนี่ยไฮไลท์นะครับวันนี้
เบียร์เลยครับ เสร็จแล้วพอซื้อเสร็จ